สวัสดีจ้า มื้อนี้กะสิพามาหาอาหารทะเลสดๆ ขึ้นมาจากเรือจ้า อยู่ตลาดประมงพื้นบ้านจอมเทียน มาแต่เช้าเด้อจ้า อันนี้มาตั้งแต่ 6 โมง เรือเพิ่นก็ขึ้นมาแล้วล่ะ อันนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นแกะปู ปูยังสดๆ เลยจ้ะ ทั้งปู ทั้งกุ้ง ทั้งปลาหมึก ยังเป็นๆ อยู่เลย ของสดแฮงจ้ะ อันนี้ลุงเพิ่นก็ขึ้นมาโดนแล้ว พวกอาหารทะเลเพิ่นก็เอาขึ้นไปขายแล้วจ้ะ อันนี้เพิ่นยังแกะปลาอยู่ เฮาก็มาบ่ทันจ้ะ แต่ว่าเฮาก็มาเบิ่งร้านใหม่เนาะจ้ะ เฮาก็สิเอาปูนี่ แต่ปลาหมึกอันนี้เฮาบ่เอาเด้อจ้ะ เฮาสิเอาปลาหมึกหอม ปลาหมึกหอมตัวนี้ แล้วก็ปู ซื้อแต่ปูจ้ะ ปูถาดนี้เฮาก็เหมา ซื้อปูแถมกั้งจ้ะ เพิ่นให้อันเหมาเบิดเลยก็เอาเหมาเบิดจ้ะ หมึกหอมสองตัวนี้ก็เอา มักแฮงปลาหมึกค่ะ หมึกถาดนี้เฮาก็สิเอา มักอีหลีเด้อ มักปลาหมึก อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเนาะ อันนี้เป็นหอยจ้อบ เพิ่นว่ากินบ่เป็นอันนี้ เบิ่งซื่อๆ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดเนาะจ้ะ ยามมื้อเช้า มาแต่เช้าๆ เด้อจ้า ยังทันอาหารทะเลสดๆ จ้า